เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมกระดอ มาอยู่กันเอ้ย
ดอดอครับดอดอ
อ๋อ มาอยู่กันในเกม Horror นะครับ
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเร็วมาก
เกมดอ
เปิดกล้องเปลี่ยนคน เปิดกล้องเปลี่ยนคน
เออใช่ใช่เฮ้ยกด shift แล้วแม่งแบบมันย่องว่ะ ปกติมันต้อง
ยอยอ
กูโดน
เฮ้ยปกติมันต้องวิ่งกดอะไรอ่ะเอ้า
เฮ้ย
อ๋อไม่มีวิ่งเหรอ
ไม่มีวิ่งเหรอ
กด control กับกด shift คือแม่งแบบนั่งหมดเลยอ่ะ
เหี้ยเกิน เฮ้ยกด C กด C ได้กด C ได้ C
เกมไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเลยเหรอ
flash ได้
อ้าวไม่มีใครอ้าวไม่มีการตอบรับไอ้ห่า
อ้าว กด C ก็นั่ง
ตึงตึง
นั่งหมดนั่งหมด
แสดงว่าไม่มีนี่
ไม่ต้องหากุญแจว่ะ
เราต้องหากุญแจ
ไอ้นี้ กด C อ๋อนี่ไงเรียก
กุญแจนะเราจะหามาจากไหนอะเพื่อน
กุญแจ เหรออืม
กดไม่ได้ว่ะ
นี่เดคีก็แปลว่าเราต้องหาตามช่องหรือตามเก้าอี้
เนี่ย
เออ
ตามหาซ่องเร็วๆ
ๆไม่กูกดไม่มีเสียงวะมึงดูดิ
อืมอ๋อนี่ไงเจอละเจอละเจอกุญแจละ
เออทำไมมันไม่มีเสียง
นี่มันพังแล้ว
มัน <laughs> มึงกดจนบั๊กแล้วอ่ะ
อ่า
เอ้ยไอ้ไนท์มันคลิกซ้ายได้
อ่ะคลิกซ้าย
อ๋อเหรอ
what the fuck คลิกซ้าย
คลิกซ้ายคืออะไรอ่ะ
ไอ้ตอนกด E ที่มึงบอกอะเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยจริงด้วยคลิกซ้าย อย่ามานะ
โอ้โห แนวเอียงตู้แบบนี้
แอบได้ไหมอะแอบเลย
เฮ้ยเจอไฟแช็กว่ะพวกมึง
แอบละ
เอาไปดูดไงเอาไปเติม
ขอด้วยดิขอไฟแช็กด้วย
เฮ้ยออกไงอะโอเค
เฮ้ยมีดิเอ้ยเจอที่สองเจอที่สอง
ต้อง เดินออกอ่ะเวลากดออกใช่ป่าวะ
คลิกซ้ายคลิกซ้าย
ที่สองเอาที่สองไงอะ
อ๋อเดินเดินกดเดินก็ได้กดเดินก็ได้
มีไฟ
เออไม่มีไฟฉายอ่ะ
อ๋อมีเออกูมีไฟแช็กอยู่ไม่เป็นไรนี่
เออมันนำเลยนำ
เอาดูดิ
ไอ้เหี้ย
เลยคนมีไฟแช็ก
อ่าเราได้คนนำแล้ว
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ้าวสับแล้วไม่มีอะไรเอ้า
อ้าว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงไหน
กูสับลงแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
กด E มึงกด E ยังอ่ะ
กดแล้ว
อ๋อหรือเราต้องสับ
มึงเป็นสัตว์พละการไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเอาเผื่อมาไอ้สัตว์
<laughs>
เฮ้ยเปิดได้ด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่กูบอกไว้ก่อนนะไฟแช็กมันมีวันหมดนะ
งั้นก็ปิดก่อนก็ได้ก็ใช้ตอนเราจะเข้าที่มืดไง
เฮ้ยกูเสียววะ ไอ้เรื่องกูเสียวไอ้เหี้ย แม่งมีห้องแม่งอย่างงี้วะ
เออพวกมึงเอ้ยไม่กูจะบอกว่าพวกมึงดูเกสด้วยนะเผื่อมันมีเหรียญให้มึงเก็บหรือ
ไอ้เหี้ยเพื่อน
เออใช่ใช่
อะไรพวกนี้ด้วย
ได้นะ
กูดูเฮ้ยเจออะไรเจอเหรียญ
เอ้ยกุญแจกูเจอกุญแจห้อง
เฮ้ยซ่อนใต้เตียงได้ด้วยเหรอว้าว
00 ใช่ใช่ใช่แต่เอ้ยแต่พวก
ใช่เหรอ
เออ
มึงกูเจอกุญแจ
เออว่ะกูได้เหรียญ
เอ้ยเอ้ยพวกมางั้นพวกมึงมาเลยเราจะไปห้องถัดไปเลยมา
อ๋อเก็บไม่ได้ก็แปลว่าเก็บไม่ได้ ไอ้บอกกี้อะ spoil คนดูนะเออ
กูไม่รู้กูยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยสักรอบ
โหเห็นบอกอย่าไปห้องถัดไปพูดเหมือนรู้เลยเว้ย
กูนำเองไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
อะไรอะ
อะไรวะ
แม่งไฟกระพริบว่ะ
ไปเลยกางเกง
ทักทายทักทาย
เฮ้ย มึงได้ยินเสียงปะ
ไม่ดีเลยเลย
กูรู้แล้ว
มาแล้ว
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยกูรู้เลยสัตว์กูรู้เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูแอบทันกูแอบทันกูแอบทัน
เพื่อนกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแล้วกูก็ตายเพื่อน
กูบอกเฮ้ย เฮ้ยออกก่อนออกได้ปะวะ
รอรอรอ
เฮ้ยกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ
เหี้ยไอ้เหี้ยเลี้ยโหยเหี้ยมึงดูศพเหี้ย
เอ้า
เหี้ยท้าตายแม่งโก่งตูดไอ้เหี้ยดูดิเหี้ยมันจะ
<laughs>
work แค่ work ไอ้เหี้ย
เฮ้ย จะเอาเกิดใหม่ไม่ได้ต้องจ่ายเหรอเอ้า
อ้าวอ้าว
อ้าว เอาแล้วเอาแล้ว
เราก็ไม่รู้ว่าพวกมึงรอเล่นรอบพวกมึงจบเลย
เฮ้ย มีกล่องว่ะ
เออ
วิเหรียญตึมยึดเช่
มีเหรียญไหม โอ้โหไม่มีเหรียญเลยกู
ของกูหมดของกูหมด
โอ้เออเออเออพวกมึง
ไหน
อะไร เจอ
ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ห้องนี้แม่งมีพิรุธ
อะไรวะ กูนำเอง
วิธีการถอนการติดตั้ง Spotify
ไม่ปิงกู200ไว้เฮียเซิร์ฟอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ให้ไปห้องมันห้องทางตันเหรอ
แค่ แค่ตู้นี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยทางไปเหรอ
เฮ้ยเปิดได้เปิดได้
เฮ้ย
เฮ้ยมึงนำดิเอาไฟแช็กนำดิ
เออไปเช็คนำ
แล้วกูเกลียดมากเลยทางแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
ไปเลยกูอยู่หลังมึงกูจะเกาหลังมึงฮะ
ไปเถอะไอ้เหี้ยมันเปิดได้ เอ๊ะ
เออเสียงอะไรเสียงอะไร
มีไปดิเฮ้ยทางออกทางออก
ไปมึงนำ
ไม่มีตู้
เฮ้ย
โอเค
ด้วย
มันเฮ้ยลูกขยับเลยด้วยเหรอเอาดูได้เฉย
ไม่มีอะไร
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เสียงอะไรอะ
ไอ้บักกี้เชิญครับโอ้โห
โอ้ไอ้เหี้ย
เออผู้มีแสงสว่าง
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแอบเลยได้ปะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไม่มีตู้อ่ะมึง
คำราม อ้าว
มันพลิกซ้ายพลิกขวาไงเร็ว
ใช่ใช่จริงด้วยเออใช่ว่ะแสดงว่าไอ้ทางนั้นแหละคือทางที่เราต้องไป
ไม่รู้ว่ะ
ไอ้เหี้ย
งั้นมึงก็เชิญครับ
เราต้องไปว่ะ
มีไฟแช็ก
เออมีไฟแช็ก
ต้องนำผมนะ
เฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปดิ
เอ๊ะ
เอาซี่เปิด
เฮ้ยไม่มีเคลียร์
ไม่แน่ใจนะ
ไม่ถ้าไม่มา
โอเค
<laughs>
<laughs>
เดินไปสิ
เดินไปดีกูไม่
เข้ามาดิเหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเงียบอ่ะ แหมไอ้สัตว์
เออไม่เงียบไปอ่ะ
ให้กูเข้าก่อนไอ้เหี้ย
เยียนสองประตูพร้อม
เงียบทำเหี้ยอะไร
ไม่รู้กูแอบไว้ก่อน
ไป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 
กูว่า มีประเด็น
กูก็คิดอย่างนั้นว่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมันไฟกระพริบกูว่ามันมีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยเสียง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 
ไม่ หุ่น
เฮ้ย
งุย มืดตึบมืดตึบ
อะไร โอ้ โอ้ ปัสซิ่ง
เอาพวกมึงตายแล้วเหรอไอ้เหี้ย
กูตาย <laughs> วิ่งกูไม่ได้เฮีย
ไอ้เหี้ยคือแบบมากูไม่รู้ว่ามาทางไหนอะหันข้างหลังมันก็มืดแล้วไอ้เหี้ย
กูเข้าประตูไม่ทันล่ะ
โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห มีเหรียญอยู่
เฮ้ยมีตัง
เฮ้ย
อัน
มีตัง
อะไรวะเนี่ย
คลิปดิ
Confirm
เสียงเพลงโคตรดังพอเข้าไปในเกมโคตรเบา
เออ
วัด
ต้องเร่งเสียงอะ
อ่ะ
บางทีแม่งไม่
ไม่เร่งเวลา
เฮ้ยเรา professional นะ
เร่งเวลา ไป let's go
ฮึบ
ไม่กูกดแล้วไม่มีเสียงวะเฮียอะไรวะเนี่ย
กดละ
โหเกมนี้ทำมาดีเหรอกระโดดข้ามไอ้นี่เคาน์เตอร์ไม่ได้โอเค
เอามาดีรอบ
<laughs>
ได้ feel นะได้ feel นะ
The Pizza Party โอ้คุณแฟน
โอ้โห
อันไหนเคยมีเหรอ
ไอ leo อะ
เอ๊ะแล้วถ้าเหรียญเนี่ยคือเราก็สามารถที่จะเกิดใหม่ได้ใช่ไหมไอ้ที่เก็บมาจากในเกมเนี่ย
ใช่ใช่แล้วเหรียญมัน stack จากรอบที่แล้วเลยเนี่ย
เออแล้วเหรียญมันต้องใช้กี่เหรียญอ่ะ
เฮ้ยอ่อมง
สามสิบ
เฮ้ยเราไม่
30
สามสิบ
เจอเลยว่ะเราไม่เจอเลยว่ะมึง
กูมีแค่10 เหรียญเอง
ตรงนี้เราไม่เจอเลย
กูมีว้ายเฮียหน้าเฮียนายโคตรน่ากลัวเลย
เอ้ย ไอ้เอ้ยแต่ไม่มีไฟแช็กอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเออปีศาจตัวที่สองคือถ้าเราอยู่ในที่มืดนานเกินไปมันจะ
เฮ้ยนายอย่ารีบดิ รีบเหรอ
โทษได้ปะล่ะ
ไปสิ
เอาใครแม่งออกประตูทางนี้มาแล้ววะ
ไปไปดิ
เออช่างมันเถอะเข้ามาแล้วเปิดแล้ว
ไปไงอะ
ไม่รู้ไปเถอะ
เอาแม่งออกมาแล้วนี่หว่าไอเวนเนี่ย
โอเหรียญเอ้ยอะไรอะเอ้ย เอ้ยไฟแช็กโอเค
อ่า
สอนแล้วพี่
อ่าฮะไอคนที่มีไฟแช็กอะนำไปเลย
อ่านำซะ
เอ้ยเอา
เฮ้ยเหรียญ
โหไม่มีเหรียญ
โดโดน
เออพวกมึง
โดนแย่งหมดเลยแหละ
โดนโดนกูโดไอการ
กูได้ พวกมึงกูได้กุญแจห้องอะไรวะ
601ป่ะ
หน้า
ไม่รู้ดิไอเนี่ยห้องข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยได้เหรียญแล้วเว้ย15เหรียญ
ใช่เปล่าวะ
ไม่ได้สักเหรียญเลยเนี่ย
ไอ leo ได้กุญแจห้อง601อ่ะ
อุ้ย
ฮะ
โอ้
601อ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไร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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
กูเข้าแล้ว <laughs> กูแย่ง <laughs> กูแย่งตู้
กูรอดกูรอด
เรียบร้อย
ไปเลยอ้าว
ตาย
ตายดิไอ้ฟิว
<laughs> ไอการตาย
ไอ้ราชินี
อีกแล้ว
หา
กูมีไฟแช็ก
กูตายอีกแล้ว
ล็อกเกอร์ไม่เจอ
ตายดิ
อ้าว
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยใครเคาะประตูวะ
ใครแม่งเคาะวะ
โอเคได้มา 10
กูตายอีกแล้ว
เฮ้ยใครเคาะประตูเอาดี
ไม่รู้
ไม่มี
อ้าวไอ้เหี้ยตัวไหนเนี่ย <laughs> มีสี่ตัวปะ
<laughs> ผีตัวไหน
ที่กูรู้มาเนี่ย
อ๋อยิงในกับเคยมีตัว
ไอ้เหี้ยพวกมึงตายกัน 2คนอีกแล้วเออ
อ้าวไอ้เหี้ยมึงตายหมดเลยเหรอ
ไม่คือ ไม่คือมึงอ่ะซ่อนไปในห้องที่กูอ่ะหนีอยู่ไอ้เหี้ยไป
ไม่ไม่ไม่
<laughs> แม่งอยู่
ไม่
กูกำลังจะเข้า
ห้องเดียวกันแหละ
ไปกันแล้วอ่ะเฟ้ยไปกันแล้วแหละเรายังอยู่ที่หลังข้างหลังอยู่เลยอะ
เฮ้เพื่อนกูก็จะนั่งยืนดูแล้วกัน
ติมอ้วนไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอดูรอดู
อ๋อมึงมันชุบไม่ได้ชุบต้องจ่าย30 Robux เพื่อนเออ
อ้าว
เอาที่อ่ะอุ้ย
แล้วเหรียญที่เก็บมานี่คือเหี้ยอะไร
อ๋อเหรียญคือเราเอาไว้ซื้อของมาเริ่มเกมใหม่เพื่อนเออแค่นั้นเลย
โอ้โหห้องยังสว่างแต่
โอ้โห
โอ้โห
โห
ห้อง
มึงเปิดไฟให้กูหน่อยก็ได้นะไอ้เหี้ยโคตรมืดเลย
โอ้โหห้องส้นตีนมาก
โห เฮ้ยใครเคาะเอ้ย
ใครเคาะใครเคาะไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูนั่งดูพวกมึงเล่นนะ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งมืดหมดเลยสงสัยผีมันผ่านมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งมืดหมดเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเหี้ย
อ๋อกูบอกก่อนนะถ้าอยู่ในที่มืดนานๆผีจะโผล่นะ
ใช่ใช่กูอยู่ในตู้น้ำแม่งแบบแม่งจะแว่กูอะ
ตัวเคาะประตูปะ
ไม่ผีตู้กับผีที่อยู่ในความมืดคนละตัวกันนะ
เฮ้ย
มันมีสามตัว
เฮ้ยเหี้ย
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
โดนแล้วหนึ่งครับหายไปแล้วครับ1 ใน 3มั้ง
ไอ้เหี้ยมึงเปิดไฟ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 เช็คดิ
เฮ้ย ไฟแช็กหมดไฟแช็กหมดเอ้ยตามมานี่ตามมานี่เจอประตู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 
ไม่เห็น
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
เรียบร้อย
เดี๋ยวยัง
มันมาแน่มันมาแน่มันมาแน่มันมา
ไอ้กันไปแล้วเหรอ
ยังตายแล้ว
แน่มันมาแน่มันมาแน่ ไอ้เหี้ย
ไอ้กันไปพร้อมกูเลยนะ
ใครมา
เออคือมันไส้กรอกไงมันก็เลยสปาวผีมา
ไอ้เหี้ยตกใจ
โอ้ยเหี้ย
เลยร้อย
อ๋อ
เฮ้ยอะไร
เออไอ้ไนท์เกมนี้มีผีสามตัวคือผีล็อกเกอร์ผีที่วิ่งไล่แล้วก็ผีในความมืด
เอ๊ะ มันมีเยอะนะมีเยอะมากเลยเยอะ
เฮ้ยเหลือไอ้ leo กับไอ้กี้เหรอแล้วก็ไอ้ไนท์
ไม่กูโดน jump scare หัวใจไอ้เหี้ย
กูโดนไปสองรอบอ่ะ
บอกก่อนนะเกมนี้เสียงดังนะ
โอ้ ถึงดังถึงดัง
ทำไมไอ้กี้
จริงปะกูไม่เคยได้ยินเสียงผีเลยนะ
แม่งเอาหน้ามุดอ่ะ
ไอ้กี้ตายไอ้กี้ตาย
อ่ะใช่เหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
มันบังคับ
เฮ้ยหากุญแจหา
ยังอยู่
ไอ้
กุญแจหาเฮ้ย
เอาแจ๊เอาแจ๊มองไม่เห็นเหี้ยเลยพูดจริงเนี่ย
มันมืดมากอ่ะ
เอากูหลง
เออ
เลย
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหนกูอยู่แสงสว่างอ่ะกูอยู่หน้าประตูอ่ะ
ความมืดกูหลงในความมืด คุย คุย
<laughs>
เฮ้ย
แสงสว่าง leo ทำไมมืดจัง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ใครเคาะประตูอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ตรงตีนกูไอ้สัตว์ เฮ้ยผีมาอยู่ตรงตีนไว้มองตีนไว้ไอ้สัตว์ เหี้ยแม่งเห็นอะไรอยู่ตรงตีนไอ้เหี้ยมัน
อ๋อเป็นมือป่ะเป็นมือป่ะ
เป็นแบบเป็นหน้าเลยไอ้เหี้ยที่
โอ้ย
เป็นหน้าเลยเหรอ
กูเจอ
เหี้ยอุ้ย
หน้ายิ้มยิ้มอ่ะ
เฮียกู
ที่กูเจอไอ้เหี้ย
หน้าแบบไอ้ไนท์ที่เจออ่ะที่เจอตอนเด็กอ่ะ
เฮ้ย ไฟเช็คโม
เจอละ
มันกลับมาเอาไอ้ไนท์อ่ะ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโอ้โหดูมันกวนตีนไอ้เหี้ยแม่งแบบทำแบบให้อยู่นี่อยู่นี่ไอ้เหี้ยหันไป
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์เอ้ย
เจอเลยไอ้เหี้ย
เสียงเฮียอะไรดังปิ๊ช
ไม่กวนตีนเอาใครขโมยตังกู ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมไปบ้างดิไอ้สัตว์
เอ้ยเอางี้เอาเอ้ยเอางี้กู
เฮ้ยมันอยู่หลังมันอยู่หลัง
วิธีแก้ทางก็คือแค่เราแค่มองพื้นเว้ย เราแค่มองพื้นก็คือไอ้ผีตัวเนี้ยมันจะไม่ jump scare แล้วเว้ย
เฮ้ยมันจะกูจะตายเนี่ย
ไม่รอดไม่รอด <laughs> ไม่ใช่ไม่โดน
กูจะตายเนี่ยไอ้เหี้ยมันกัดกูเนี่ย
เออ
ไม่รอด
เฮ้ยมันจะเอากู มึงกัดกูอีกกูตายเลยเหี้ย
ไอ้เฮีย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ออกออก
ตายแล้วไอ้สัตว์
reset reset จักรวาล reset จักรวาล
เอาออกมาแล้วหนึ่ง
อีเซ็ต
reset
แล้วเราต้องทำไงกดประตูออกไปเลยเหรอ
reset จักรวาล
ไม่ออกคือออกจากเกมเลยค่อยๆเข้าเซิร์ฟวีใหม่
โอ้ลำบากเนอะไอ้เหี้ย